สมการเพิ่มกำไรให้ธุรกิจ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ แบบไร้คู่แข่ง อันนี้จะเป็นสมการที่ใช้กันจริงๆเลยนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้จักสมการนี้นะครับ ก็จะไม่ใช่สมการที่แบบว่ายกเมฆขึ้นมานะครับ อันนี้มีมีอ้างอิงนะครับจากปีเตอร์ดักเกอร์ของเรานะครับ ปรมาจารย์ด้านการจัดการนะครับ สมการเดิมที่เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วก็คือ business นะครับ เท่ากับ innovation คูณ marketing นะครับ หมายความว่าธุรกิจเนี่ย องค์ประกอบของธุรกิจจะมีอยู่สองอย่าง จะมีแค่เรื่องของนวัตกรรมผสมกับการตลาดนะครับ ทำนวัตกรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะขายไม่ได้ ทำการตลาดอย่างเดียวก็ก็อาจจะไม่ได้ในอนาคต เพราะว่าคู่แข่งของเราก็จะพัฒนาแซงเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องมีสองอย่างควบคู่กันเนาะ ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ หลายๆท่านน่าจะเคยประสบปัญหานะครับ แบบเมื่อก่อนขายดีมาก อืม สมัยนี้เนี่ยขายดีขายขายดีแบบว่าขายขายไม่ค่อยดีนะครับ แล้วเราก็มาเล่นเรื่อง marketing กันเยอะ พอเล่นเรื่อง marketing เยอะขึ้นก็ขายดีมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ค่อยๆลดลงมาอีกแล้ว ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ล่ะ เพราะว่าเราขาดเรื่องของนวัตกรรมนะครับอ่าอย่าเพิ่งคิดว่านวัตกรรมเนี่ยจะต้องไปทำแบบสตีฟ จ็อบส์ไปทำแบบว่าอีลอน มัสก์แบบผลิตจรวดนะไม่ใช่ เดี๋ยวครูต้นเล่าให้ฟังนะครับ ว่านวัตกรรมเนี่ยทำง่ายกว่าที่คิดเยอะ แล้วครูต้นเก่งเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวครูต้นแชร์ให้ฟังนะครับ แต่ว่าฟังตรงนี้ไปก่อนเนาะ ง่ายๆเลยทำไมแบบ เอ้ย พี่ทำการตลาดแล้วนะ มีมีมีเข้ามา consult ครูต้นเหมือนกันนะครับ แบบพี่ทำ online marketing ดีเลยนะ วันหนึ่งลงแบบห้าคลิปหกคลิปเนี่ยทำไมแบบว่าเมื่อก่อนอ่ะขายดี เมื่อปีก่อนเนี่ยขายดีมากเลยยอดขายแบบสุดยอด แต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาแบบ แบบธรรมดาพื้นๆ เพราะว่าคู่แข่งของเราก็พัฒนาในด้านซ้ายก็คือนวัตกรรมไงครับ อืม เราไม่ได้ทำธุรกิจอยู่แค่คนเดียวเนาะ แต่ว่าแต่ว่าครูครูต้นมีวิธีการทำธุรกิจให้เราเป็นแบบ ไร้คู่แข่งนะครับ ลองไปหาดูในคลิปเก่านะ ก็คือสร้างน่านน้ำใหม่ที่เราเป็นเจ้าของเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมีสอนด้วยเหมือนกันนะครับ เหตุผลเพราะว่าคู่แข่งเราเนี่ยพัฒนาตลอด พัฒนานวัตกรรมตลอดนะครับ เขาอาจจะไม่ได้พัฒนาแบบว่าให้เราเห็นได้อย่างก้าวกระโดด แต่ว่าอย่างน้อยเขาจะพัฒนาเล็กๆน้อยๆนะครับ ยกตัวอย่างธุรกิจสอนเปียโนของครูต้นที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนวัตกรรมก็คือสอนเปียโนผู้ใหญ่เนาะ ก็สอนเปียโนผู้ใหญ่ตอนแรกเนี่ยขายดีมาก เพราะว่าในตลาดเนี่ยมีครูต้นคนเดียว แต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีคนทำแบบสอนเปียโนผู้ใหญ่เนี่ยมันก็คือนวัตกรรมเขาไงอ่ะคือความก้าวหน้าของธุรกิจ นวัตกรรมไม่ได้หมายความว่าต้องไปทำอะไรแบบ เวอร์วัง นวัตกรรมคิดง่ายๆเลยคือสิ่งใหม่ครับ ลูกค้าก็เบื่อสิ่งเก่าๆใช่ไหมอะไรเดิมๆเนี่ยเขาเบื่ออยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นเราต้องสร้างนวัตกรรมสร้างสิ่งใหม่มาเรื่อยๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกค้าจะเบื่อ ลูกค้าเบื่อไม่พอ คู่แข่งตามทันอีกเนาะ ถ้าเราไม่สร้างนวัตกรรมนะครับ ในทางหนึ่งทางด้านขวา marketing ถ้าเราไม่ทำ marketing ลูกค้าก็ไม่รู้จัก เออแบบลูกค้าสมัยนี้เนี่ยใครที่ทำ marketing ออนไลน์ก็ก็จะชนะเลิศนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักของลูกค้า พอไม่ได้เป็นที่รู้จักของลูกค้า ลูกค้าก็ไปซื้อกับคนอื่น อ่าเห็นไหมธุรกิจมันเลยต้องประกอบไปด้วย สอง อันทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสมการเดิมนะที่เราน่าจะเคยคุ้นกันนะครับ แต่มาดูสมการใหม่ของครูต้นนะที่จะทำให้ยอดขายเนี่ยพุ่งเติบโตนะครับแบบปี๊ดเลยกลายเป็นแบบ จากธุรกิจที่แบบว่า me too ฉันทำเหมือนกับเขาเขาทำเหมือนกับฉันอะไรแบบนี้จะกลายเป็น me only นะครับมันก็คือจะใช้สมการนี้ครับ สมการใหม่ by ครูต้นอันนี้ ที เอ็ม ไว้เลยนะ <laughs> ก็แตกย่อยออกมาจากอ่า business เท่ากับ innovation คูณ marketing จะกลายเป็น business คูณอ่า business เท่ากับ only one คูณ online marketing วงเล็บ personal branding อธิบายทีละตัวเลย only one คืออะไร only one ก็คือการทำธุรกิจของเราพัฒนาธุรกิจของเราให้กลายเป็นมีแค่ฉันคนเดียว ครูต้นยกตัวอย่างโรงเรียนสอนเปียโนของครูต้น เมื่อก่อนโรงเรียนสอนเปียโนครูต้นจะเป็นสอนเปียโนผู้ใหญ่นะครับอ่ะสอนเปียโนผู้ใหญ่เนี่ยมันก็เป็น me better ดีกว่าคนอื่นหน่อยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะสอนเปียโนเด็กกันอะไรแบบนี้แต่ครูต้นสอนผู้ใหญ่มันก็ me better แต่ พักหลังๆ เริ่มมีคนทำเหมือนครูต้นแล้วอืมมันจะกลายเข้าไปเป็นสมการอันนี้เลยเนาะนวัตกรรมครูต้นเนี่ย innovation ของครูต้นเนี่ยเริ่มเหมือนกับคนอื่น คนอื่นเริ่มลอกเลียนแบบได้ครูต้นเลยต้องพัฒนาบางอย่างขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่ทำให้ครูต้นกลายเป็นมีเอ่อ only one ก็ได้อ่ากลายเป็น only one ได้เนี่ยคือหลักสูตรของครูต้นครับ หลักสูตรการสอนเปียโนของครูต้นเนี่ยครูต้นสอนให้เล่นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรียน ไม่มีที่ไหนสอนมีแค่ฉันคนเดียว เห็นไหมกลายเป็น only one หรือ me only นั่นเองนะครับ ทุกธุรกิจทำได้นะครับครูต้น consult มาแล้วประมาณ สามสี่ ธุรกิจ จากของเดิมที่แบบว่าอ่ะฉันเหมือนกับคนอื่นคนอื่นเหมือนฉัน ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเออเฮ้ยฉันแตกต่างกับคนอื่นอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ลองไปดูคลิปล่าสุดอ่าคลิปคลิปก่อนที่ครูต้นลงไว้นะครับครูต้นสอนเรื่องการเปลี่ยนธุรกิจจากเหมือนคนอื่นมีเอ่อมี me too เหมือนกันให้กลายเป็น me only หรือว่าเป็น only one นะครับ ไปดูตรงนั้นอ่ะอันนี้ผ่านไปแล้วเนาะสมการเรื่องของ only one คูณ online marketing ทำไมต้องเป็น online marketing โอ้ง่ายมากเลยเนาะจากของเดิมเป็นสมการเป็นอันนี้เนาะคูณ marketing เหตุผลที่ต้องเป็น online marketing เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยคนอยู่ในไหนกันครับ ลูกค้าอยู่ในไหนกัน นั่นแหละครับคำตอบเราอยู่บนหน้าจอมือถือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าออฟไลน์เราไม่ทำนะออฟไลน์เราก็ทำแต่เราให้ความสำคัญกับ online marketing เวลาเราจะซื้อสินค้าอะไรยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูต้นอยากกิน อินทผลัมเนี่ย <laughs> เนี่ยครูต้นทำอะไรครูต้นก็ search หาใช่ไหมในแอปส้มแอปอะไรต่างๆ ทุกท่านก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับอืมเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะมันจะมีเรื่องของ แซด เอ็ม โอ ที นะครับ The Zero Moment of Truth เนี่ยหมายความว่าก่อนที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าลูกค้าคนหนึ่งเดินมาปุ๊บปุ๊บเนี่ยก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะ หาข้อมูลจากไหนอืมเขาจะมีทางเดินไปอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยเขาจะหาจากหาจากมือถือ พอเขาเปิดเจอมือถือปุ๊บอ่าแล้วเขาก็จะคัดเลือกร้านที่น่าสนใจ ร้านที่น่าสนใจคือร้านที่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ ที่ทำคอนเทนต์โดนเขา เห็นไหมว่า online marketing สำคัญไหม ใช่ไหมครับอืมฉะนั้นทำ online marketing นะครับ และที่ครูต้นวงเล็บไว้นิดนึงว่า personal branding หมายความว่าสมัยนี้เนี่ยปีนี้เนี่ย อ่า อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาแรงที่สุดนะครับ แล้วก็เราต้องเข้าใจด้วยว่ามนุษย์เราเนี่ยซื้อคนก่อนซื้อของเสมอ การที่มีคนออกมา present หรือว่ามีเจ้าของแบรนด์เป็นแบรนด์ ซี อี โอ ออกมาเนี่ย มันจะทำให้ได้ความน่าเชื่อถือมากกว่าเป็นแบบโลโก้บริษัทมาพูด จริงไหมใช่ไหมใช่ไหมเราเราเราลองนึกถึงพวกเราเองก็ได้นะครับ เราจะซื้อของจากแบบเออคนที่เขาออกมาให้ความรู้ให้ความเห็นแนะนำวิธีการใช้สินค้าอะไรแบบนี้ มากกว่าบริษัทมาพูดตรงๆนะครับ ฉะนั้น อ่ะสมการของครูต้นนะครูต้นสรุปอีกทีนะครับ business ของครูต้นเนี่ยเท่ากับ only one คูณ online marketing นะครับ only one ก็คือพัฒนา product พัฒนานวัตกรรมสินค้าของเราให้กลายเป็นเป็นหนึ่งเดียวเนาะมีแค่ฉันคนเดียวที่มีนะครับ แล้วก็ทำ online marketing ทำ content โดยการที่เอาตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยออกมานะครับ ธุรกิจอ่าใครๆที่ทำธุรกิจจำไว้เลยนะครับ ทุกเรื่องเรา assign คนอื่นทำได้หมด แต่เรื่องเดียวที่เราห้าม assign เด็ดขาดเลยคือเรื่อง marketing อืมอันนี้เป็นความลับของธุรกิจที่แบบว่าโตวันโตคืนโตเร็ว แล้วก็คนซื้อของเยอะนะครับ เหตุผลเพราะว่าเงินเนี่ยมันมาจากคนใช่ไหมเงินมันไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ แล้วคนเนี่ยก็อยากจะจ่ายเงินให้กับคนเหมือนกัน อ่า personal branding เลยสำคัญนะครับ เดี๋ยวตรงตัวนี้ลึกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาขยายให้ให้อีกรอบหนึ่งอันนี้จะเป็นคร่าวๆก่อนนะครับอ่ามาสรุปเพิ่มเติมนะ สรุปง่ายๆนะครับสองข้อนะ ข้อ หนึ่ง ก็คือทำสินค้าให้แตกต่างนะครับ เพิ่ม value จนชนะใจลูกค้าเนาะลูกค้าจำได้ ถ้าลูกค้าจำได้เนี่ยเราสำเร็จแล้ว แล้ววิธีการจำได้ก็คือทำให้แตกต่างนะครับทำให้แตกต่างอย่างไรไปดูคลิปก่อนนะครับครูต้นสอนไว้เรียบร้อยแล้วละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือลุยทำ online marketing เนาะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สร้าง personal branding นะครับ แล้วก็อ่ะครูต้นแถมให้อีกนิดนึง ตรงนี้ อ่าขีดขีด เส้นใต้ไว้ อย่าลืมทำโฆษณาให้โดนครับ อ่าสมัยนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมัวแต่ทำแต่ออนไลน์ทำแต่ content เนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้แล้วมันให้ผลดีก็คือทำโฆษณาให้โดนนะครับ การทำโฆษณาเนี่ยมันเหมือนสมมุติว่าเราไปอยู่ในห้องโถง หนึ่งร้อย คน การทำโฆษณาเนี่ยมันเหมือนกับให้เราได้มีสิทธิ์ในการตะโกน อืมถ้าสินค้าเราดี การทำโฆษณาจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสเตียรอยด์ที่เพิ่ม boost ให้เราขายดีขึ้นเป็นร้อยเป็นสิบเป็นเป็นพันเท่าได้เลยนะครับ แต่ในแง่หนึ่งถ้าของเราไม่ดีเนี่ยอย่าเพิ่งโฆษณานะครับทำพัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะพัฒนานวัตกรรม ให้สินค้าเราเนี่ยกลายเป็นแบบว่าอ่าเป็น only one ให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยทำโฆษณานะครับ ถ้าเราทำถึงจุดตรงนั้นแล้ว เราพื้นฐานเราได้แล้ว แล้วเรายิงโฆษณาเนี่ยจะค้นพบว่าเออเฮ้ย เม็ดเงินมันไหลเข้ามาง่ายกว่าที่เราคิดไว้มากๆนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นตรงตามที่ครูต้นบอกเลยก็คือ เพิ่มกำไรได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ แบบไร้คู่แข่งนะครับ อ่า โอเค ก็ไปลุยได้เลยนะครับ เอา ความรู้จากวันนี้เนี่ยแหละ โอ้ อันนี้แพงมากเลยนะครับ เอาไปใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ อันนี้ให้เครดิตครูต้นด้วยนะครับ ถ้าเอาไปใช้นะ เพราะครูต้นเป็น เป็นคนคิดนะครับ สมการ business เท่ากับ only one คูณ online marketing นะครับ โอเค ลุยครับ